สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับพี่ๆเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับผม พบกับผมนะครับเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ พี่ๆครับวันนี้นะครับผมก็จะนำพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายใหญ่นะครับมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับสนใจนะครับก็สามารถโทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับผม ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับพี่ๆมามาเรามาชมกันเลยนะครับอ่าองค์นี้นะครับพี่ๆองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายใหญ่นะพี่ดูเนื้อหาเลยครับพี่นะโหเก่าเลยนะครับพี่เนี่ยดูตานะครับร่องตาร่องจมูกนะครับนี่ปากนะครับยิ้มสวยงามนะครับเม็ดขี้ตาติดชัดเจนนะครับนี่เส้นนะครับเส้นริ้วจีวรนะครับสวยคมชัดลึกนะครับจุดตำหนิคือหลุมตรงนี้นะครับเส้นฝั่งนี้ก็ติดชัดนะครับพระนะครับหลวงพ่อเงินนะครับเขาจะเป็นวรรณะเหลืองอมเขียวนะพี่นะถ้าเนื้อถ้าเนื้อพระนะครับโดนสัมผัสนะครับหรือว่าผิวด้านนอกหลุดล่อนออกไปนะครับอ่าเขาก็จะออกเป็นเนื้อเหลืองอมเขียวอย่างนี้นะครับจะเห็นได้ชัดเลยนะครับอ่าส่วนผิวด้านนอกนะครับเนี่ยก็จะเป็นคราบตะกันตะกันสีดำมีสีดำบ้างนะครับมีคราบสาสีแดงขึ้นบ้างนะครับในสาสีแดงนะครับเป็นธรรมชาติของทองเหลืองนะครับเป็นธรรมชาติของทองเหลืองอ่าเนี่ยดูด้านหลังนะพี่เห็นไหมด้านหลังเนี่ยพระองค์นี้ก็ต้องผ่านการใช้มาบ้างนะครับพระพระพระผ่านการใช้มาบ้างนะพี่นะแต่ยังเป็นพระที่สวยคมนะครับชัดลึกนะครับนี่ตะเข็บข้างนะครับนี่ตะเข็บข้างนะครับนี่เห็นไหมครับเนื้อเหลืองอมเขียวเลยนะพี่ด้านหลังก็เนื้อเหลืองอมเขียวนะพี่นะเห็นไหมเห็นไหมเนื้อเขาเนื้อหาเขาก็จะเป็นหลุมเป็นหลุมเล็กๆออกทรายๆเล็กๆนะครับนี่เป็นธรรมชาติของพระหล่อโบราณนะพี่นะเห็นไหมเนี่ยดูดูดูนะครับเห็นไหมดูเนื้อดูตาดูปากจมูกเขานะครับเขาก็จะมีรอยหยิกตรงนี้นะครับพี่เห็นไหมรอยหลุมนะครับอ่าเนี่ยพี่องค์นี้นะพี่ๆนะต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่มีบริการเก็บปลายทางนะพี่ผมไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับอ่าผมไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับท่านซื้อจริงผมส่งจริงแน่นอนนะครับอ่าท่านซื้อจริงผมส่งจริงท่านโอนจริงผมส่งจริงนะครับผมไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับอ่าไอที่บอกผมนะครับมีคอมเมนต์บางคอมเมนต์นะครับบอกว่าทำไมไม่มีเก็บบริการปลายทางนะครับบางทีก็โทรมาบ้างนะครับไม่มีบริการเก็บปลายทางได้เหรอนะครับอ่าผมก็บอกไม่มีนะครับไม่มีเพราะว่า ท่านโอนมาให้ผมนะครับท่านมี มีชื่อเบอร์มีชื่อบัญชีอยู่แล้วนะครับอ่ารู้รู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นบุคคลไหนนะครับ แต่เวลาถ้าผมส่งของส่งของเก็บปลายทางนะครับท่านท่านลองคิดดูนะครับว่า ท่านสั่งปลายทาง ถ้าสินค้านะครับ ถ้าเขาไม่ได้ตังค์เขาก็ไม่ให้สินค้าท่านนะครับอ่าถ้าเขาไม่ได้สิน ไม่ได้ตังค์เขาก็ไม่เอาสินค้าให้ท่านแกะนะครับ ท่านก็คิดดูดีๆนะครับ อ่านะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับเริ่มส่องกันเลยนะพี่ๆนะ เห็นไหมครับพี่ดูนะครับดูหน้าตา ตาล่องตาล่องจมูกติดชัดเจนนะครับนี่เม็ดตาติดชัดเจนนะครับ ปากนะครับ เนี่ยผิวที่ผมบอกนะครับว่าผิวเขาเป็นเนื้อ สาสาทรายๆนะครับเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับนี่เห็นไหมคราบตะกันนะครับตามซอกนะครับเห็นไหม จุดที่ไม่ได้โดนสัมผัสนะครับจุดไม่โดนสัมผัสนะครับพี่เห็นไหมก็จะ ออกเป็นสาบแบบนี้นะครับนี่ดูเนื้อนะครับ องค์นี้สวยจริงนะครับพี่สวยจริงนะครับบอกเลยว่าใครได้ไปเนี่ยคุ้มสุดๆนะครับปกตินะครับปกติผมจะเปิดสักสองสามหมื่นนะพี่นะเนี่ยองค์เนี้ยตั้งใจว่าอยากจะเปิดสักสองสามหมื่นนะพี่ แต่วันนี้นะครับอ่า ก็เอาแบ่งปันนะครับแบ่งปันนะครับแบ่งปันที่ หนึ่งหมื่น บาทนะพี่นะเปิดที่ หนึ่งหมื่น บาทนะพี่ ตามจริงพระแบบนี้นะครับเก่าแบบนี้สวยแบบนี้ผมตั้งใจจะเปิดสักสองสามหมื่นนะพี่ แต่วันนี้ก็อ่ะยังไงก็แบ่งปันนะครับแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับนี่ เห็นไหมครับด้านข้างนะครับมีร่องตะเข็บเห็นไหม นะครับพี่เห็นไหม โอ้โหนี่ พระสวยๆแบบนี้นะครับผมก็คิดในใจแล้วผมจะเปิดสัก สองสามหมื่นนี่ก็คิดไปคิดมาก็ เอาราคาแบ่งปันพี่ๆดีกว่านะครับเอาแบ่งปันที่พี่ๆดีกว่านะครับเอาไว้พี่ๆได้ต่อกันนะครับอ่าเปิดที่ หนึ่งหมื่น บาทแล้วกันนะครับเอา หนึ่งหมื่น บาทนะพี่นะผมเอา หนึ่งหมื่น บาทนะพี่สนใจนะครับ ก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับเห็นไหมพี่เห็นไหมก้นไหมครับเห็นใต้ฐานไหม นี่เป็นเม็ดเล็กๆเม็ดเดือดๆนะครับ นี่คือพระหล่อโบราณนะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินต้องเป็นอย่างนี้นะพี่นะใต้ฐานต้องมี เม็ดเล็กๆนะครับเม็ดเล็กเม็ดใหญ่นะครับต้องมีนะครับเขาเรียกก้นมะระนะพี่ เขาเรียกก้นมะระนะครับเขาเรียกก้นมะระ พี่ๆดูนะครับพี่เห็นไหมพระสวยไหม พระสวยนะครับนี่เห็นไหม ดูปากเลยครับเนี่ยยิ้มสวยงามเลยนะครับล่องตาล่องจมูกจมูกบานใหญ่เป็นชมพู่นะครับเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ เนี่ยเห็นไหมล่องจีวงจีวรชัดเจนนะพี่ พระนะครับนี่คราบตะกันนะครับนี่เห็นไหมคราบตะกันสีดำสีแดงก็มีนะพี่ตรงสังกตินะครับ นี่ไล่ลงมา เดี๋ยวผมไล่ๆให้ดูนะพี่นะไล่ดูนะครับนี่เห็นไหม เห็นไหมครับ ด้านหลังนะพี่นะด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับนี่เห็นไหม โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกเลยนะองค์นี้นะพี่สุดจัดประหลัดบอกนะครับพี่องค์นี้สุดจัดประหลัดบอกจริงๆนะครับ อ่าองค์นี้พี่ๆผมเปิดแบ่งปันที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเปิดแบ่งปันที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ จริงๆแล้วครับพระสภาพแบบนี้นะครับมันต้องเปิดสัก สองสามหมื่นนะพี่นะมันต้องเปิดสัก สองสามหมื่นนะแต่ เนื่องด้วยว่าผมอยากจะเอามาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมก็เปิดแค่ หนึ่งหมื่น บาทนะพี่ เอาแค่ หนึ่งหมื่น บาทพอนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับ เดี๋ยวดูนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูอีกทีนึง เรื่องต้นเราก็ต้องส่องที่หน้าครับไม่มีใครครับส่องพระไม่ส่องหน้าก่อนนะครับพี่ต้องส่องหน้าแล้วครับ อ่าร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะพี่นะ ร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า จับพระขึ้นมาหยิบกล้องส่องปั๊บต้องส่องที่ใบหน้าก่อนเลยนะครับพี่เห็นไหม ใบหน้าหล่อใบหน้าสวยนะครับอ่ามีเสน่ห์ไปกว่าครึ่งนะครับนี่ คุ้มนะพี่นะราคาเนี้ยผมว่าคุ้มเลยนะพี่คุ้มสุดๆพี่ พระสภาพนี้สวยแบบนี้นะพี่ต้องเปิดว่ากันที่ สองสามหมื่นนะพี่ต้องว่ากันที่ สองสามหมื่น อ่าอันนี้ เอาแบ่งปันดีกว่านะพี่นะเอาที่ หนึ่งหมื่น บาทนะพี่ อ่าผมเปิดที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม โอเคครับผมพี่ อ่าถ้าพี่ท่านใดสนใจนะครับก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก่อนจะจากกันไปฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับ